ค่ะ
พี่แจ็คของเรา จะไป
โอ๊ยตัวหนูก็เสียดายมากเพิ่งโพสต์ไปเองว่าแบบแต้มบุญที่สะสมมาหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันยังมีโอกาสหน้าอีกอาจจะได้แบบร่วมงานกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างคืออาจจะเป็นข้อตกลงรายละเอียดเรื่องของงานอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นไปตามที่ทางกองแล้วก็ทางแบรนด์เขาแบบคุยกันไว้
เหตุผลหลักมันคืออะไรคะ
เหตุผล
เท่าที่ทราบมาอาจจะด้วยตัวหนูเป็นใน part ของพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้ตรงกับบริบทของงานอะไรเงี้ย
มันก็เลยตามที่บอสแจ้ง
ใช่ใช่
ตอนที่รู้เราแบบความรู้สึกเรายังไงบ้าง
ซีฮองไฮแบบโอ๊ยเสียใจคือ เราก็เป็นแฟนคลับอะเนาะคนหนึ่งที่แบบว่าอย่างน้อยก็คือได้เจอไกลๆก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเราเราก็ทำงานแทบจะไม่ได้มีเวลาที่จะไปคอนเสิร์ตเลยอะไรเงี้ยค่ะก็แอบเสียดาย เสียดาย
หลายคนก็แบบว่าลุ้นว่าโอกาสอนาคตมันจะต้องย้อนกลับอีกไหม
ก็รอลุ้นค่ะในอนาคตว่าจะได้ไหมแต่หนูต้องไปกลับไปสะสมแต้มบุญใหม่
ต้องไปถามว่าไปทำบุญเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ไปบวกเพิ่มเนาะ
<laughs> ต้องไปทำบุญเพิ่มเสียดายเสียดายค่ะ
จริงๆย้อนไปก่อนหน้าที่ตอนเราโพสต์อะค่ะมันก็จะมีเอ้ยมี drama หน่อยนึงว่าเอ้ยทำไมถึงแบบรีบโพสต์แจ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่รอร่วมงานกันก่อนอย่างเงี้ยเรามองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
เออทำไมรีบโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นสิทธิ์ของเราอะคือจริงๆทำไมเราจะต้อง เชื่อว่าใครหลายๆคนน่ะถ้าเป็นแฟนคลับเราได้อยู่ตรงที่เราแบบเฮ้ยเราทราบข่าวมาว่าเราได้ทุกคนก็ต้องดีใจเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะได้ดีใจหนูกลับตลกกับดราม่าที่เกิดขึ้นมากกว่าว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไร้สาระมากอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นคืออิงฟ้าทราบเรื่องแล้วก็คือโพสต์เลยใช่ไหม
จริงๆได้มีทราบมาก่อนหน้านั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ารอแบบเขา confirm อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวเราเราก็อย่างที่เราแจ้งไปว่าเรายังไม่ได้ทราบว่าร่วมงานแบบไหนอาจจะได้แบบได้เจอหรือว่าได้แบบ
รอ
meet and greet หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ก็คือไม่ได้นอยกับตรงเรื่องดราม่าที่มันตามมาตอนนั้นเนาะ
ก็ไม่รู้ว่าจะไปนอยทำไมอ่ะเพราะว่าเราก็ห้ามความคิดคนไม่ได้แต่เราเข้าใจนะว่าแฟนคลับเขาก็อาจจะมี
อืม
ไม่ใช่ทุกคนไม่ได้เหมารวมแต่ว่าคนที่เขาหวงหรือคนที่เขาอาจจะใช้อารมณ์ในการแบบ ตัดสินเราเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม
เหมือนหลังๆอิงฟ้าทำอะไรก็โดนแบบจับตาดราม่า
จะ จะเป็นดราม่
ชินแล้ว
ตลอด
าเออ
อะ <laughs> มันก็เริ่มจะชินแล้วอะเพราะว่าเหมือน บางทียังพูดกับพี่ๆเลยว่าเฮ้ยวันไหนถ้าเราไม่โดนดราม่านี่มันแปลกๆนะวันนี้มันมีอะไรหรือเปล่าว่ามีทุกวันจริงๆไม่เคยได้พักเลย
จริงๆยังเข้าไปอ่านพวกคอมเมนต์หรืออะไรไหมคะเลือกที่จะแบบไม่ดูเลยหรือยังไง
เริ่มชิน ตอนช่วงที่เรา hurt หนักก็เลือกที่จะไม่อ่านไม่ดูเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าไหนเราตัดได้เราก็ตัดเพราะเรารู้แล้วว่าสมมติว่าเราเจอการพาดหัวข่าวที่ไม่น่ารักรู้อยู่แล้วคอมเมนต์จะต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เลยเลือกที่แต่ว่าหลังๆมาเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มมีภูมิคุ้มกันในตัวเองค่อนข้างสูงวันนี้คนเดียวอ่านเราก็ขำอะไรเงี้ยก็ปล่อยผ่านไม่อะไร
รับมือกับมันได้แค่ไหนคะจริงๆอ่านกับใครก็ไม่รู้บางครั้งที่แบบ
การจัดการอะเออจัดการสิ่งที่เราต้องเจอ
จริงๆหนูว่าไม่มีใครจัดการได้100%มันก็แอบจะมีบ้างที่บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเกินไปหรือเปล่านะกับบางคอมเมนต์บางทีเรารู้สึกว่า
ที่ยังไม่ได้ร่วมงาน
ฟ้องดีไหมสักเคสหนึ่งเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราแบบเข้าไปดูแต่ละคนเรารู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรหรอกปล่อยผ่านไป ก็คือไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ค่าเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอันไหนที่เกินขอบเขตล่วงเกินเราหรือล่วงเกินครอบครัวเราเนี่ยก็ว่ากันอีกทีหนึ่งในการจัดการ
จริงๆมันยังกระทบกับอาการป่วยของเราหรืออะไรยังไงไหมคะ
ก็มีบ้าง อันไหนที่มันรุนแรงมากๆอย่างอันไหนที่มันเป็นการแบบ เขาเรียกอะไรดูถูกหรือว่าเปรียบเทียบอะไรที่บางทีไม่ใช่เราคนเดียวลามปามไปถึงคนรอบข้างหรือว่าครอบครัวเราอันเนี้ยเราก็มีวิธีจัดการของเราในรูปแบบของกฎหมายกันไปอะไรเงี้ยค่ะ
คือทุกวันนี้ก็ยังอ่านคอมเมนต์อยู่
มีบ้างนิดหน่อยบางทีมันผ่านก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ได้ดูทั้งหมด 100%
แต่นั้นพี่ขอเข้าอีกเรื่องหนึ่งเนาะอย่างล่าสุดที่เรามีคนไปตาม เราไปเฝ้าไปอะไรอย่างเงี้ยจนเราต้องเราก็เตือนครั้งที่หนึ่งละ
อ๋อ
ตรงนี้มันเหตุการณ์มันยังไง
คือจริงๆส่วนตัวเราไม่ได้เห็นค่ะแต่ว่าพี่ผู้ช่วยอะไรเงี้ยเขาเห็นว่าแบบมีคนเรียกเราใต้คอนโดอะไรเงี้ยคือเหมือนแต่ก็ไม่ทราบว่าอาจจะขอถ่ายรูปหรืออาจจะขอคุยอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรา
อืม
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าก็ทราบมาว่าเหมือนแบบก็ทักคุยกับทางนิติคือเหมือนเขามารอตั้งแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยมาเฝ้าเราอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าอาจจะเว้นพื้นที่ส่วนตัวให้เรานิดนึง ใช่แต่ว่าคือจะไปเจอเราตามงานอีเวนต์หรือต่างๆอะไรเงี้ยคือมาได้เลยเรามีเวลาให้ take time เต็มที่แต่ว่าอันไหนที่เป็นสถานที่ส่วนตัวของเราเราก็อยากเว้นไว้อะไรเพราะว่าเกรงใจแบบลูกบ้านท่านอื่นด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆมีบ่อย
จริงเหตุการณ์มันเจอแบบนี้บ่อยไหมคะหรือว่าครั้งนั้น
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มั่นใจแต่ว่าครั้งนี้ค่อนข้างที่จะแบบอ๋อมั่นใจชัดเจน
ชัดเจน อืม
หลังจากประกาศเตือนไปเป็นยังไงคะมีคนมาไหมคะหรือว่า
ก็ไม่เห็นนะคะแต่ว่าต้องชื่นชมแฟนคลับเพราะเขาก็ช่วยเตือนกันอะไรเงี้ยว่าแบบคนนั้นอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้ว่าอันนี้มันไม่ควรทำอะไรเงี้ยเขาก็แฟนคลับก็ช่วยเตือนกันก็น่ารัก ก็เป็นปัญหาที่มันสามารถจัดการได้ นี่ว่า
อีกหนึ่งดราม่าค่ะดราม่าท่าเต้นอิงฟ้าค่ะแบบว่าไม่
อ่า
ไม่เหมาะสมกับเป็นนางงาม
ไม่ลักษณะภาพกับนางงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ายังไงเอ่ย
หนูต้องถามกันไปว่าแล้วนางงามต้องเต้นแบบไหน
อ่า
ถูกไหมว่าแบบนางงามต้องเต้นแบบไหนเต้นให้ดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่า มันเราไม่ได้เป็นนางงามแบบ 100% ทุกสถานที่แล้วเรามันแล้วแต่บริบทของเราอย่างเราร้องเพลงเราก็เป็นศิลปินเราเล่นละครเราก็เป็นนักแสดงมันอยู่ใน part ของแต่ละนั้นมันก็อยู่ที่มุมมองของคนด้วยแหละเพราะเราบอกไปแล้วว่าเราทำเต็มที่ทุกงานเรา entertain คนเต็มที่แล้วตัวเราก็มีความเป็นศิลปินค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเวลาเราร้องเราก็มี feeling ของเราไปตามเพลงอะไรเงี้ยเพราะเพลงมันก็ค่อนข้างมันคือเพลงฮิปฮอปอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันมีระนาดหรือมีปี่มีอะไรก็เราก็รำได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือมันก็อยู่แต่ part ของเพลงไปแต่ว่าก็ สิทธิ์ของเขาที่เขาจะคิดเราก็ห้ามไม่ได้อยู่แล้ว
ก็เห็นว่าเป็น feel mood แบบเซ็กซี่อะไร
เป็น feel mood อย่างที่ทุกคนเห็นคือเราร้องกับพี่เวย์อย่างเงี้
อย่างเงี้ย
<chuckles> เออ
ย ใช่ไหมอ่ะมันก็ตาม feel
แต่ให้เรามายืนนิ่งก็ไม่ใช่ feel
ไม่งั้นถ้าเราเป็น part นางงามทุก part คนก็เบื่อถูกไหมอ่ะมันก็เป็น look เดียว
อ่า
look เดิมๆทุกงานมันก็ไม่ใช่ เราก็พยายามจะทำให้คนที่อยู่มาหาเรามาเจอมาร่วมงานแต่ละ part แต่ละงานเขาสนุกแล้วก็ได้เห็น look อะไรที่มันแบบ แปลกใหม่แตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ย
มันก็ยังมีบางกลุ่มที่ยังต้องจะโจมตีเราตลอด เรารู้สึกว่ามันจี้เราเยอะไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เยอะนะเยอะเยอะก็มันก็จะมีแหละเราก็รู้สึกนะว่าเราทำดีแค่ไหนหรือทำพลาดนิดหน่อยหรืออะไรก็ตามก็พร้อมที่จะโจมตีพร้อมที่จะซ้ำเติมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเพราะว่า
อืม อืม
โอเคเรา อย่างที่เขาบอกเราเป็นคนสาธารณะก็ต้องน้อมรับฟังให้ได้แต่บางทีอยากจะบอกว่าการตักเตือนหรือการจะติการอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะมีวิธีที่ดีกว่านี้ได้เพราะว่าเราก็คนไทยด้วยกันนะบางทีก็รู้สึกว่าแบบน้อยใจเหมือนกันกับบางทีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหรืออะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันเป็นดราม่าเป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็อยากให้ลดดราม่าลงบ้างเพราะชีวิตมันจะได้แบบ happy อะไรเงี้ยเพราะเชื่อว่าตัวฟ้าไม่ได้เดือดร้อนหรอกบอกว่าคนที่ใส่พลังลบคนอื่นเยอะๆหรือว่า
อ่า
อะไรเงี้ยมันก็ส่งผลต่อความคิดเขาชีวิตเขาเอง
อิงฟ้าครับล่าสุดเหมือนที่โพสทวิตเตอร์ชอบก็จีบจีบแต่เขาบอกว่าเอ้ยเราฝากลงไปบอกใครหรือเปล่า
มันเป็นเพลง
จริงไม่ได้สื่อถึงใคร
อ่า
ไม่มี แซวเล่นจริงคือจริงๆก็แซวแฟนคลับในทวิตนั่นแหละอะไรเงี้ยไม่มีอะไร
เราชอบบางทีเราชอบโยนอะไรแล้วก็ให้เป็นแบบแฟนๆไปตามลุ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น character เราอยู่แล้วในการกลับมาเล่นทวิตคือเราก็ปิดไปนานเนาะกลับมาเล่นเราก็เลยอยากจะหาอะไรที่มันแบบบางทีโพสต์ตลกตลกหรือโพสต์อะไรให้คนแบบ เข้ามาร่วมคอมเมนต์พูดคุยอะไรเงี้ยก็แซวเล่นแซวแฟนคลับเล่น
หลายคนคิดว่าเอ้ยมีหนุ่มเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ป๊าป๊าขนาดนั้นมันคงจะไม่มีค่ะ
เออป้าห่วงเนาะ
อาจจะ3 ปีอีกทีค่อยว่าอีกทีนึงว่าตอนนี้ก็คือไม่มี
อ่า
ใครกล้าเข้ามา
อืม
ตอนนี้ก็คือแบบไม่ปิดเลยไม่มีใครเข้ามา
อยากดีมาก ไม่มีแต่ตัวเราเองเราก็ ยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องตรงนั้นด้วยแล้วก็โฟกัสเรื่องของงานอย่างเดียวเพราะตอนนี้งานก็แน่นมากๆแล้วต่อให้มีแฟนก็คงไม่มีเวลาให้อ่ะ
อ่าโอเค อ่ะอินเตอร์